น้ำแข็งนี่หมาตลก ไอ้คนเก่ง ฮัลโหลฮัลโหล เร็ว
ไม่ได้อะเขินกล้องอะ
เร็วฮัลโหลเร็ววันนี้เราจะพา นี่ไปเที่ยวคาเฟ่หมากัน เวลาคุยกับหมาต้องคุยเสียงสองงงมากเลยไม่ได้เป็นคนเดียวนะอ่ะลองเนี่ย โอ้ยคือเนี่ยมันเกิดมา3 ปีแล้วใช่ไหมจะ3 ปีแล้วเราไม่รู้เลยว่ามันอะว่ายน้ำเป็นไหมถ้าสมมติว่ามันไปตกน้ำอะ มันจะเป็นอะไรไหมพาไปว่ายน้ำเพื่อจะทดสอบว่า จริงๆแล้วเนี่ยหมามันว่ายน้ำเป็นทุกตัวหรือเปล่า
เฮ้ยถึงแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ลุ้นลุ้นคนลุ้น การที่แบบจะเอาหมามาว่ายน้ำต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ถ้าน้องฉีดวัคซีนนะครับ ก็เรายังไม่สามารถลงสระได้ดีกว่า
ค่ะ
ถ้าหมากี่เดือนว่ายน้ำได้
ค่ะ
ว่ายได้ทุกเดือนครับ แต่ว่า เราจะไม่ให้เราจะให้พักบ่อยแค่ไหนมากกว่า
ปกติว่ายยาวไหมคะกี่ชั่วโมง
ที่เราทำ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงเนาะ
แต่ถ้าเป็นพันธุ์เล็กๆนี่ว่ายประมาณ15 นาที15 นาทีก็พักอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยยังครับเหนื่อยยังครับเหนื่อยยังครับ หลังจากนี้นะคะเขาก็จะพาน้องไปอาบน้ำ เอ้ยตีจริงๆเลยเอ้ยเอ้ย นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสนุกไหมคะสนุกไหมครับเมื่อกี้ ไม่ต้องตอบพวกใครนะคะที่อยากจะพาหมามาแบบเที่ยวเล่นหาเพื่อนฝูงมาว่ายน้ำนะคะก็มาที่นี่ได้นะคะใครที่อยู่โซนบางนาก็คืออยู่หลังเซ็นทรัลบางนา